กรุงโบรกเกอร์นะคะในสายงานก็ได้ถามว่า อย่างเคสนี้ค่ะนะคะก็เป็นน้องตัวแทนใหม่นะคะที่ทักเข้ามาแล้วบอกว่า มีลูกค้านะคะต้องการเช็คยอดนะคะประกันพรบนะคะดูยังไงนะคะเดี๋ยวพี่บัวให้ดูของจริงเลยก็แล้วกันนะคะตรงนี้นะคะถ้าเรานะคะดูจากภาพนะคะพี่บัวขยายให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะของลูกค้าของเรานะคะก็ มาดูก่อนนะคะอันดับแรกนะดูว่าพรบ หมดอายุแล้วหรือยังนะคะตรงนี้นะคะวันที่เริ่มต้น วันนี้คือวันที่สิ้นสุดนะคะก็หมดอายุเรียบร้อยนะคะตั้งแต่วันที่17เดือน3ดังนั้นนะคะต้องซื้อพรบนะคะแล้วพรบรถคันนี้เป็นรถอะไรนะคะดูจากรหัสรถยนต์110นะคะเป็นรถ Honda นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ110ก็คือรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะไม่เกิน7ที่นั่งหรือว่ารถเก๋งนั่นเองนะคะเก๋ง2ตอน ตรงนี้นะคะต่อไปก็มาดูเรื่องของเบี้ยประกันภัยพรบค่ะนะคะดังนั้นเบี้ยประกันภัยพรบนะคะหรือว่าประกันภาคบังคับนะคะตรงนี้นะคะเบี้ยสุทธิจะอยู่ที่600บาทรวมภาษีแล้วก็อากรนะคะจะอยู่ที่645บาทนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะพรบรถเก๋งนะคะเราจะขายอยู่ที่ราคา 645.21 บาทนะคะต่อไปเลยนะคะวิธีการต่อไปนะคะ เราจะมาดูในส่วนของนะคะการต่อภาษีรถยนต์นะเดี๋ยวพี่เบิร์ดขยายตรงนี้ให้ดูก่อนนะ ภาษีรถยนต์นะคะเราดูด้านบนกันค่ะนะคะอันนี้น้องน่ารักมากเลยนะคะส่งป้ายภาษีให้เราดูด้วยนะคะซึ่งในส่วนของป้ายภาษีอะค่ะนะคะก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าหมดอายุนะคะวันที่13มีนาคมปี64นะคะป้ายภาษีนะคะจุดเด่นเลยก็คือว่านะคะเราจะเห็นนะคะในเรื่องของทะเบียนนะบรรทัดแรกตรงนี้ชัดเจนมากเลยนะคะต่อไปนะคะก็คือในส่วนของวันสิ้นอายุของภาษีแล้วก็นะคะเลขตัวถังของตัวรถยนต์นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าของเราส่งเอกสารนะคะเป็นรายการจดทะเบียนรถยนต์มานะคะไม่ชัดเจนเราสามารถที่จะขอดูนะคะเลขตัวถังหรือว่าทะเบียนรถนะคะจากป้ายภาษีรถยนต์ของลูกค้าได้นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าถ่ายรูปส่งไลน์มาได้ค่ะนะคะก็จะมาดูนะคะรายการการจดทะเบียนรถค่ะนะคะคันนี้นะคะจดทะเบียนวันที่13มีนาคมปี 2556 ดังนั้นคันนี้ค่ะการเสียภาษีเนี่ยก็จะเสียเป็นประจำทุกปีก็คือสามารถเสียภาษีหรือว่าต่อล่วงหน้าได้ภายในนะคะ90วันล่วงหน้านะคะเคสนี้นะคะภาษีเราต้องมาเช็คว่าค่าต่อภาษีในปีนี้เท่าไหร่แล้วก็มีค่าปรับเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีภาษีคงค้างไหมเนื่องจากว่าคันนี้นะคะคือภาษีหมดอายุแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะมาดูที่หน้าเว็บศรีกรุงโบรกเกอร์นะในหน้านี้ก็จะมีลิงก์เว็บไซต์นะคะที่ครบนะคะดังนั้นเนี่ยเรามาทำงานบนเว็บของบริษัทกันนะเข้ามาที่ตรวจสอบภาษีค้างชำระค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราไปใส่ข้อมูลรถก่อน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการดูวันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่สิ้นสุดความคุ้มครองของพรบนะคะถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้าที่ต้องการซื้อพรบและอยากทราบว่าต้องเริ่มต้นวันไหนนะคะ ก็ให้เราดูที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ แต่หากนะคะลูกค้าเราไม่มีพรบมาหรือไม่ทราบวันที่คุ้มครอง ก็แนะนำว่าให้ซื้อแล้วก็เริ่มต้นคุ้มครองเป็นวันที่ปัจจุบันได้เลยค่ะนะคะ กรณีที่ซื้อพรบนะคะ ไม่มีค่าปรับย้อนหลังนะคะ หากลูกค้าถามว่าพรบเดิมหมดแล้วมีค่าปรับไหมต้องตอบว่าไม่มีนะคะ เนื่องจากว่าพรบเป็นประกันภัยนะคะ ภาคบังคับนะคะ วันที่คุ้มครองนะคะ จึงต้องเป็นวันที่ปัจจุบันไม่สามารถย้อนหลังได้นะคะ จึงซื้อความคุ้มครองเป็นวันที่ปัจจุบันได้เลยค่ะ